ได้ยินวิทยุเขาประกาศกันว่า
หิมะตกวันแรกของเมืองเยอรมันค่ะ ลมแรงมากเลย ลมแรงลมแรง หิมะตกลมแรงมากๆเลย
เอ้ยดูสิ
ลมแรงถ่ายอยู่ข้างใน ถ่ายวิดีโออยู่ข้างใน เนี่ยบรรยากาศของเมืองเยอรมันที่เมืองฮานโนฟาวันนี้มี หิมะตกค่ะ
ไอ้คนนี้ <laughs> เธอตัวมอง
คนนี้จูงจักรยานปั่นจักรยานไม่ได้
แน่ ไม่ไปแล้วเลยอีทีเนี้ยไอโอรับมัน
ไปทางนี้มั่งหันไปทางนี้มั่ง นี่
บอกเราทุกวันเนี่ยกินยา
วันนี้บรรยากาศของเมืองเยอรมันฝนไม่ตกแต่ว่าหิมะตกนะคะ ออกไปข้างนอกไม่ได้ถ่ายอยู่ข้างในบ้าน ถ่ายอยู่ในร้าน อืม เห็นไหมพี่น้องคะดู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  ถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้องชมนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาชม ช่องนำโชค Channel มาดูวันแรกของ เมืองเยอรมันที่มีหิมะตกค่ะ ที่เมืองฮานโนฟาค่ะ ออกไปข้างนอกไม่ได้หนาว ถ่ายอยู่ข้างใน <laughs> ตึกร้านบ้านช่อง
มาตก อากาศมันหนาวมาหลายวันแล้วไง
มันเพิ่งจะมันเพิ่งจะฝนตกวันนี้มันเพิ่งจะ
ไอโอรับ มึงได้พา ไปแน่
มีหิมะวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นวัน
มึงได้พากูไปแน่
สวยงามของชาวฮานโนฟา จังหวัดเยอรมนี เอ้าไม่ใช่ เมืองฮานโนฟา ประเทศเยอรมนี พูดผิด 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 ขอโทษขออภัย นี่ตรงนี้อยู่หน้าร้านนำโชคนะคะ วันนี้ ถ่ายบรรยากาศที่หน้าร้านนำโชค
ปวดมือก็ปวดนี่ทำไมจะไม่
ร้านนวดสปา หิมะตกหิมะตก เย็นนี้ปั่นจักรยานกลับบ้าน น่าจะปั่นยากเย็นเข็นใจอยู่นะวันนี้นะ ครบรอบหนึ่ง ปีนี้ปีปีนี้เพิ่งจะมีหิมะตก ปีที่แล้วไม่มีหิมะเลย ปีนี้มีหิมะตก นี่มาชมหิมะเมืองเยอรมันกันเถอะ ลมก็แรง พัด พัดธงชาติเนี่ย นี่คือธงชาติอยู่หน้าร้านนำโชค